นี่เธอเธอเธอไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแล้วคนอื่นเขาบอกให้แต่งตำรวจ เออขอโทษที นี่ยังไงฉันก็ได้คะแนนอยู่แล้วแหละ วาย
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นอร์ทค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมบนมือถือกันค่ะ ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่า
Catwalk Beauty ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องแข่งแต่งตัวบนรันเวย์
และแต่งตัวให้สวยที่สุด
เพื่อที่เราจะได้คะแนนเพิ่ม และพอเราแต่งตัวเสร็จเราก็จะต้องไปโชว์กรรมการ ถ้าเราแต่งตัวสวยมากๆ เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้น
ใช่แล้วค่ะ เกมจะเป็นไง จะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เกมมาก็จะเป็นแบบนี้กันนะ
ใช่แล้วค่ะ เรานะคะก็แตะเพื่อเริ่ม เริ่มเกมเลยนะคะ อ่าเขาจะมีโจทย์มาให้อยู่ข้างบนนะคะ เป็นหิมะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องเลือกเสื้อสำหรับวันหิมะตกนะคะ
เอามานี่
อ่าเสื้อหนาว เขาก็จะมี เขาก็จะมีเวลาไว้ให้นะคะ เผื่อเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ อ่ะ เราเอาอ่ากางเกงยีน เราต้องใส่กางเกงขายาว
อ่ะ เอ่ออะไรของเพื่อนอะ
<laughs>
ทำไมเพื่อนทำอย่างนั้น
อ่ะ แล้วเราก็เลือกหมวก อ่ะ เพื่อแต่งตัวนางพยาบาล
ใช่
อ่ะ เราก็จะได้คะแนนเพิ่มนะคะ อย่างที่บอก อันนี้ก็จะมาถึงจังหวะที่กรรมการให้คะแนน ดูฉันนะเดี๋ยวฉันจะได้คะแนนเต็ม โอ้ ดูฉันสิ ฉันได้คะแนนเยอะกว่า เขาก็จะมีลาก มีท่าให้เตะด้วยนะคะ นี่แน่
ยาฮ
เอ๊ะ เราก็จะเต้น
ู
เพราะเราเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่บนเวที <laughs> เพื่อนๆนะคะก็ต้องแต่งให้ตัวให้แต่งตัวให้เข้ากับธีมด้วยนะคะ
ใช่
มา พรมแดงมา
พรมแดนรู้เลย
แล้วก็ต้องใส่ทรงผมสวยๆ เธอคิดเหรอว่าใคร เธอคิดว่าใครจะชนะ ยังไงฉันก็ต้องชนะ มาวัดกันมา
Amazing.
เราเดินพรมแดงเราก็ต้องแต่งให้สวยๆนะคะ คิ้ว คิ้ว คิ้วไหนดี อ่า นี้ รองเท้า ใส่รองเท้าส้นสูง
Amazing.
นั่นเธอแต่งตัวอะไรของเธอน่ะ มาดูกันว่าใครจะชนะมาวัดกัน <laughs> โอ้โห ทำไมได้คะแนนเยอะจังเลย ต้องชนะสิ โอ้โห ขอโทษนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ฉันอะสวยที่สุด เธอก็ต้องออกไปนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะลงโทษเธอ นี่แน่ ลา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  ฉันชนะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะได้ชุดใหม่มานะคะ แต่เพื่อนๆต้องเสียโฆษณานะ เรารับ โอ้ตำรวจ มาค่ะ มาเลือกชุดก่อนเลย ชุดต้องเป็นชุดนี้นะคะ เออคุณคุณคุณใส่อะไรของคุณอะ
ใช่
แล้วเราก็เลือกทรงผม ทรงผมทรงไหนดี ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากเปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากเปลี่ยน เอ่อเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้นะ นี่เธอเธอเธอไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแล้วคนอื่นเขาบอกให้แต่งตำรวจ เออขอโทษที นี่ยังไงฉันก็ได้คะแนนอยู่แล้วแหละ วายเธอได้แค่หนึ่ง ดูฉัน ว้าโห มาฉันจะลงโทษเธอ นี่แน่ เขาบอกให้แต่งตำรวจเธอแต่งอะไรของเธอล่ะฮะใส่ฤดูหนาวมาทำไม อันนี้นะคะข้างล่างนะคะจะมีให้อัพ เลเวลด้วย อัพพวก เครื่องสำอางพวกโมอีโมจิพวก เอ่อหลายอย่างเลยค่ะ พี่น้องจะอัพเป็น เครื่องสำอางแล้วก็ อัพอัพหมดเลย <laughs> อ่าอันนี้สวน สวนสเก็ตอืม อันนี้กันใส่รองเท้าผ้าใบ อันนี้ดีกว่าสเก็ตบอร์ดไปเลยจ้า อืมหมวกสวยมากนั่นมันหมวกฤดูหนาวหรือเปล่าเธอ นี่สาย สายเท่ๆอย่างฉันนะต้องใส่อย่างนี้เธอ โอ้เธอแต่งอะไรของเธอน่ะ มาดูกันว่าใครชนะ โห เธอทำไมถึงได้คะแนนน้อยจังหรือดูชนะ คะแนนมาเรือนเรือโอ้โหเจ็ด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 
วิบวิบ
ฮ่าฮ่าฉันชนะ อ่าแล้วอุ้ย พอเราเล่น พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีกล่องให้เราสุ่มชุดใหม่นะ อุ้ยได้ชุดเฉยเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะจะให้น้องลองเล่นบ้างนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกดเริ่มเลย
ไอตีมาอะไรคะ
อันนี้ออกเดทค่ะ เราต้องใส่
อันนี้เหรอ
ทรงผมนี้ค่ะ ทรงผมนี้ เออ ชุดชุดชุดนี้ค่ะ
เธอแต่งอะไรกับเธอเนี่ย
<laughs> รองเท้านี้ค่ะ รองเท้าต้องแบบไหนๆก็มาสีส้มละใส่กระเป๋าค่ะ
โอ้โห นี่เธอแต่งอะไรกับเธอเนี่ย
อ่าคิ้วสีน้ำตาลสวย มาจ้า ถึงเวลาแข่งขัน นี่ดูฉันสิคะ โอ้โห เธอแต่งอะไรของเธอเนี่ยไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ นี่ต้องแต่งอย่างนี้ เก้าเก้าเก้าเลย นี่แน่ ลงโทษ
ฉันหยุดโทษเธอนะ นี่ไง
นี่แน่ ลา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 ออกเดทเขาต้องแต่งตัวอย่างนี้อู้อันเนี้ยพี่นอตคิดว่าต้องเป็น ชายหาดนั่นไงพี่นอตว่าแล้ว ทรงผมต้อง ต้องทรงนี้ค่ะน้องนท
อืมผ่าน
เออเปลี่ยนทันเปลี่ยนทันรองเท้ารองเท้าแตะค่ะ
โอ้โหนี่เธอแต่งอะไรของเธอเนี่ย
<laughs> กางเกงค่ะกางเกงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไหน
เออใส่ชุดนี้ค่ะชุดไม่ใช่ไม่ใช่เออชุดนี้ หมวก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  อ่าหมวกชายหาดก็ต้องเป็นหมวกใหญ่ๆมาละถึงเส้นชัยแล้ว เธอคงได้แค่ หนึ่งแหละอ้าว ดูฉันนะ โอ้โห คะแนนล้วนๆจ้ะ ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนี้
ฉันจะโทษเธอ
ลงโทษ
หนึ่งโทษเธอ ฉันเชื่อเยอะ
อืมอู้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมาถึงได้เลยฉันเก่ง อันนี้เป็นชุดสุ่มชุดนะคะ ต่อไปแล้วเราจะมาแอดแล้วเราจะมาอัพอีกรอบดีกว่านะคะ อัพเยอะอ่าได้แล้ว วันที่ฝนตก ชุดนี้อืมฝนตกก็ต้องใส่ชุดนี้ ต่อไปกางเกงขายาว
ทำไมเธอใส่กางเกงขาสั้นนะคะ
ไม่รู้ค่ะ ใส่รองเท้าแบบนี้ บูท ล่มอ่าฉันได้ล่ม
เอิมทำไมหัวโล้นอยู่เลยคะเนี่ย
นี่ค่ะได้ผมแล้วค่ะ เอาผมนี้ละกัน ได้ฉันชนะชัวชัว ไม่เป็นไรค่ะดูฝั่งฉันดีกว่าค่ะ โอ้ my god เห็นไหมฉันได้คะแนนเยอะกว่าเธอ พร้อมตายหรือยัง
ไป
ตีแน
จ้า
่ เจ้าหญิงโอ้โห มาแนวนี้เลยแหละจ๊ะ นี่มันเอลซ่าชัดๆ เหมือนเขาจะให้เราแต่งเจ้าหญิงนะคะ ชุดจ้าเออเออคุณคุณแต่งอะไรของคุณ
เฮ้ยอะไรหนูมัน
เหมือนเอลซ่าเลยนะคะรองเท้า
นี่คุณแต่งอะไรกับคุณนะคะ
<laughs> ฉันชนะชัวร์ค่ะ
ฉันคือเอลซ่าค่ะ
นั่นคือเอลซ่าตัวปลอมค่ะฉันคือเอลซ่าตัวจริงค่ะ
เฮ้ตือดือ
โอ้ คะแนน
คะแนนเยอะมาก
นี่แน่ อันนี้นะคะเป็นกีฬานะคะ กีฬาแล้วก็ใส่ผมอย่างนี้จ้า
อะไรของเพื่อนเนี่ยค่ะ
<laughs> อ่าใส่ กางเกงวอร์ม แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วนี่แล้วก็ใส่เสื้อ เอาไว้สำหรับวิ่ง ว้า ถึงแล้วค่ะ
Amazing.
ดูฉันสิคะ โอ้โห คนไม่เหมาะกับวิ่งเลย ไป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 ชิวชิว แล้วฉันล่ะคะ อ่า ดีมาก ดีมาก ตรงโจทย์ ฮะ แอนดี้แน่ เพ
คะเพ
เป็นตำรวจค่ะน้องมด คอสเพลย์ตำรวจ
Amazing.
ทรงผมยาวดีกว่าไหมคะ
อันนี้เหรอคะ
เออ น่ะ อันนี้สวยกว่า คือเลย กระโปรง กระโปรงนี้ป่ะคะเออ
เออ
เกือบไม่ทันแล้ว
ตำรวจ แล้วเธอแต่งอะไรของเธอเนี่ย ไม่ใช่สิคะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ ดูฉันสิคะ เหมาะเหมาะเหมาะเนี่ย
เย้ชัยชนะเป็นของเรา
ไทยชนะไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เกมนี้สนุกไหมคะ แล้วน้องล่ะคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ แล้วพี่น้องคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองเล่นก็ลองไปโหลดดูสนุกมากๆเลย
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe พวกเราที่ช่อง
นทแอนด์นอร์ทสายวันนะแฟมิลี่ให้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเดินแบบสนุกสนุก
บ๊ายบาย ตึ๊ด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 แน่